วันนี้เนทมีกระบะนะคะออโต้4ประตูยกสูงมาแนะนำนะคะคันนี้เลยนี่ Isuzu D-Max 1.9Z นะคะคันนี้เป็นรุ่นปี 2019.20 นะคะคันนี้ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะแต่ว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะมีส่วนลดพิเศษให้ 100,000 บาทนะคะใครที่โอนจองมาในคลิปนี้นะคะนำมะม่วงสุกมาแลกนะคะคันนี้ก็ รับไปเลยส่วนลดสูงสุด 100,000 บาท หรือจะเอาเงินกลับบ้านก็ได้ 100,000 บาทนะคะใครสนใจโอนจองมาได้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันนะคะว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะคะรุ่นนี้ 1.9Z นะคะปี 2019.20 สีเทานะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้านหน้านะคะกระจังหน้าแบบโครเมียมนี่เลยหล่อสุดๆนะสวยมากแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนี่เดี๋ยวมาดูด้านข้างค่ะนี่คันนี้ล้อแม็กจากโรงงานเลยนะนี่คันนี้แม็กขอบ18 นิ้วนะคะโอ้สวยจริง นี่แล้วก็มาด้านข้างมีคิ้วกันสาดประตูนะคะไฟเลี้ยวพับเก็บได้นะคะกระจกมองข้างพับเก็บได้นี่แล้วก็มีกันรอยมือจับประตูมีกัน มีบันไดข้างให้นะ <laughs> แล้วก็มาด้านท้ายนะคะนี่แม็กไลเนอร์ใหม่มากบอกเลย นี่ แล้วก็มีกันชนท้ายด้วยนะนี่กล้องถอยมองหลังด้วย นี่ เจ็บไหมล่ะโอเคเดี๋ยวไปชมข้างในกันเลยค่ะ โอเคพอเข้ามาด้านในแล้วนะคะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูคันนี้มืดไหมเอ่ยได้ไหมเดี๋ยวเปิดไฟให้นี่ วิมาดูตรงเรือนไมล์ดิเรือนไมล์นี่ไง เลขไมล์นะคะ 43,000 กิโลเมตรว้าว นี่แล้วก็พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะเดี๋ยวเปิดรับแสงนิดนึงนี่พวงมาลัย multifunction สามารถปรับโหมดต่างๆบนพวงมาลัยได้แล้วก็มีเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้รับสายวางสายได้นะคะแล้วก็ cruise control ตรงนี้นะ พวงมาลัยหุ้มหนังด้วยนะนี่สวยมากแล้วก็ดูด้านข้างนี่เขาจะมีตรงนี้มันจะเป็นหนังนะเนี่ยหนังนิ่มๆนะ ประมาณนี้ สวยจริง แล้วก็ ตรงกลางก็จะมีนี่มีหน้าจอทัชสกรีนให้นี่โหมดต่างๆประมาณนี้แล้วก็แอร์ปรับได้โอ้เย็นฉ่ำเลยบอกเลยนี่มันจะสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธนะเชื่อมต่อ USB ได้นะคะอันนี้ก็มี Navigator นำทางด้วยนะ นี่แล้วก็คันนี้มี เกียร์ออโต้นะคะใครที่บอกว่ากำลังมองหารถกระบะ4ประตูออโต้นะคะแนะนำคันนี้เลยสวยจริงๆนะ นี่เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ โอ้ดูสิ ด้านหลัง กว้างมาก แล้วก็มีพนักแขนด้วยนะนี่วางแก้วน้ำได้นะคะ แล้วก็นี่ที่สำคัญเลยมีช่องแอร์ให้ด้วย เป็นไงล่ะ นี่มีแอร์ตอนท้ายให้ด้วย ตรงนี้คืออะไร USB นี่ ชาร์จแบตได้นะ ประมาณนี้รวมๆแล้วคือ very good มาก สวยมากบอกเลยคันนี้มาใหม่ด้วย สำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max 1.9 นะคะ รุ่นนี้เป็นออโต้ตัวยกสูง 4 ประตู ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะได้เงินกลับบ้านก็ได้นะคะ 100,000 บาทนะคะ โดยโอนจองมาที่คลิปนี้ โปรโมชั่นนี้หมดเขตที่ 30 เมษายน 2565 นี้เท่านั้นนะคะ คันนี้หน้าร้านเราขายอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ พี่ไปป้ายแดงพี่กำเงินไปแน่นอน100,000ดาว แต่ว่ามาที่นี่สามเหลี่ยมออโต้นะ พี่มีเงิน 100,000นะคะ เอามาดาวก็ได้ หรือจะเอาเงินกลับบ้านก็ได้ถ้าเครดิตดีนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 14,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่โอนจองมาในคลิปนี้รับโปรโมชั่นนี้ทันทีนะคะ อย่างที่บอกรถที่นี่การันตีได้เลยค่ะ ไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำกับไฟไหม้อย่างแน่นอน ถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวน ออกรถกับเรามีบริการดูแลฉุกเฉิน ให้ตลอด 24 ชั่วโมงทั่วไทยอีกด้วยอุ่นใจได้เลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะรถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะคะ เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่าเลือกที่นี่ค่ะ สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ